สวัสดีครับ วันนี้ EP 3 นะครับ เรามาเริ่มทดลองจุดเตาของเรานะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จ อันนี้นะครับใช้ยางในรถ แล้วก็เติมไปด้วยฟืนนะครับ อันนี้เป็นกิ่งไม้กิ่งเล็กๆ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีควันเยอะด้วยนะครับ ตอนที่ฟืนยังไม่ติดควันออกมาเยอะมาก เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่าควันจะเริ่มลดลงไหม ตอนนี้ยังมีควันนะ เอาที่วางเตาแก๊สมาวางนะครับ ทดสอบดูพอดีเป๊ะ ตอนนี้เห็นได้ว่านะครับ เปลวไฟของเราพุ่งสวยมากนะครับ ตอนนี้ สังเกตว่าไฟแรงมาก ถือว่าการทดลองทำเตาของเรานะครับ ประสบความสำเร็จ